รีวิวฟีเจอร์ Circle to Search บน S24 Series ซึ่งวิธีการก็คือกดค้างที่ปุ่ม Home ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เป็นการสตาร์ทหน้าจอเอาไว้เพื่อเตรียมการค้นหา รุ่นไหนก็ทำได้ แต่ของแกวงได้แบบฉันปะล่ะ ประโยชน์ของมันก็คือ หากเราไปเจออะไรที่เราต้องการค้นหาเราอยากรู้มันคืออะไร เราก็สามารถค้นหามันได้ง่าย ๆ มันก็จะลิงก์มาที่ Google แบบนี้ ให้เราเลือกค้นหาสินค้าที่เราต้องการได้เลย ว่าเราอยากได้เป็นแบบไหน ซื้อได้ที่ไหน ราคาเท่าไหร่บ้าง แต่ว่าการเลือกซื้อต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจเราแล้วนะ อ่ะ ลองดู อ้าว เน็ตไปซะละ สงสัยต้องรอแป๊บ โหลดต่อไป ไม่ work เลย เปลี่ยนเถอะ ไปหน้าอื่นก็ได้ มีให้เราดูได้ตั้งหลายหน้า อ่ะ อันนี้ก็ได้ Shopee ก็มี อ่ะ หมดซะงั้น ที่อื่นละกัน ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
ใครที่ไม่สามารถใช้งาน Circle to Search ได้ แม้ว่าเราจะกดปุ่ม Home ค้างไว้แล้วก็ตาม เราสามารถตั้งค่าได้แบบนี้นะครับ
แต่เราต้องอัพเป็น One UI 6.1 แล้วนะครับ วิธีการตั้งค่าง่ายๆ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็จอภาพ แล้วก็เลื่อนลงไปหาคำว่าแถบการนำทาง เมื่อหาแถบการนำทางเจอแล้ว เราก็ลองสังเกตดูนะครับว่าวงเพื่อค้นหาเราได้เปิดไหม ถ้าเราไม่เปิด เราก็เปิดมันซะ แค่นี้ง่ายๆเอง เราก็จะสามารถใช้งาน Circle to Search ได้เรียบร้อยแล้ว แบบตัวอย่างนี้เลยนะคะ